ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาคำสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวภาคนี้ฮะเรามาเล่น map ผจญภัยที่ชื่อว่า Taken 2 นะฮะตอนหนีออกมานะฮะ สำหรับตอนนี้นะฮะก็ โปรเจกต์นำเสนอก็เสร็จไปแล้วนะฮะเหลือทำรูปเล่มนะฮะเอาไปประกวดเรียบร้อยฮะชนะเลิศเรียบร้อยฮะไอวิวแชร์ผีนั่นนะฮะ ส่วนคลิปเก่าๆเดี๋ยวผมจะต้องมานั่งรื้อฟื้นก่อนนะฮะว่าแบบ มันถึงตอนไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ survival มันถึงตอนไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ แบบไม่ได้แตะคอมนานมากนะฮะก็ตอนนี้ก็หวังว่าทุกอย่างก็เกือบจะเข้าที่แล้วนะฮะทุกอย่างเกือบจะนำเสนอเสร็จแล้วนะฮะผม <laughs> มันเริ่มไม่ว่างตั้งแต่ตอนมาอยู่ปี 4อ่ะเดี๋ยวฝึกงานเดี๋ยวทำรูปเล่มฝึกงานเดี๋ยวทำโปรเจกต์จบเดี๋ยวทำรูปเล่มโปรเจกต์จบเดี๋ยว โอ้ยสารพัดนึกนะฮะเอากลับเข้าสู่เรื่องของเราแล้วกันนะฮะที่บ่นมาเมื่อกี้มันเป็นปัญหาชีวิตนะฮะที่ว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปนะฮะนี่ก็เป็นคลิปในรอบหลายเดือนที่ผ่านมานะฮะกดนะฮะสำหรับแบบนี้นะฮะอ่านกฎด้วยทุกครั้ง Single Player เท่านั้นเล่นใน Adventure Mode โอเค Adventure Mode เรียบร้อย เบลอ มีแหลกด้วย บล็อกสีเหลือง with button R button R checkpoint บล็อกสีเหลืองอ๋ออย่างนี้นั่นโอเคครับบล็อกสีเหลืองอย่างนี้คือ checkpoint อย่าลืมกดปุ่มด้วยล่ะเพื่อ checkpoint นะฮะ อย่าออกจากห้องขณะที่ NPC กำลังพูดอยู่ <laughs> มันหยาบคายมาก <laughs> คือแบบ NPC กำลังพูดอยู่เฮ้ยโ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 ยแบบนี้มันกำลังคุยกับเราอยู่ แล้วเราก็เดินออกจากห้องไปอะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> มันหยาบคายมาก if you miss ถ้าสมมุติเราอ่านไม่ทันกดปุ่มตัว T นะฮะเพื่ออ่านข้อความนะฮะ ให้ตั้งอยู่ในระดับ normal นะฮะแล้วก็ normal อยู่แล้วเรียบร้อย hard เลยเหรอวะ hard ก็ hard ฮะ แคกแคกแคกโอเคนะฮะห้ามเสกของห้ามใช้ mod ห้ามโกงด้วย <laughs> Render distance ขั้นต่ำ10เราจัดให้เลย16โอเคแล้วก็อย่ารีบมากนะฮะค่อยๆไปตามเนื้อแมป อย่ารีบมากแบบไม่ต้องแบบกลัวแบบทำแต้มเวลาเดี๋ยวจบไม่ทันนะฮะแบบนี้สร้างโดย The Lego Guy 217 นะฮะ โอเคซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ย โอ้นี่เราอยู่ในคุกนี่หว่าจำได้ไหมฮะถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้หรือดู map Taken ภาค1ให้กลับไปดูฮะเรื่องราวอันนี้จะเป็นเรื่องราวของการต่อเนื่องนะฮะลอง search ดูหรือถ้าดวงดี ตัว i มุมด้านขวาบนของจอฮะ YouTube มันจะ recommend ให้อะฮะก็ ดูด้วยว่ามันเป็นแบบTaken 1 หรือเปล่าถ้ามันเป็น Taken 1 ถ้ามันเป็น Taken 1 ก็กดได้เลยกลับไปดู map เก่าก่อนนะฮะอันนี้ภาค2เริ่มเลยนะฮะป๋ออุ้ย ใจปด โอเคอันนี้เป็นเรื่องราวจากครั้งที่แล้วบอกว่าอย่าขยับเชียร์ ไอ้เจ้าหลอดเหนือพูดเล่นนะฮะ Overlord ไอ้เจ้า Herobrine อ๋อขยับไม่ได้ด้วยนะฮะมันกำลังจะดูแบบครอบครัวเราเปลี่ยนเป็น Enderman นะฮะจากครั้งก่อน เครื่องยนต์อะไรเครื่องแปลงร่างเป็น Enderman อะพร้อมยังฮะไอ้เจ้า ไอ้ฉลาดทั้งสองคนอ๋อนี่โอ้ ไอ้นักวิทยาศาสตร์คนนี้เขาก็บอกว่าใจเย็นใจเย็นมันเกือบจะได้แล้วแล้วเราก็บอกว่าอย่า ฉันจะทำทุกอย่างอย่าเปลี่ยนพวกเขาเป็น Enderman เลยไอ้ยามข้างหลังเราก็บอกว่ามันสายเกินไปแล้ว คุณช่วยพวกเขาไม่ได้หรอกเครื่องไม้ตกใจ <laughs> ไอ้นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องก็บอกว่าโอเคตอนนี้เราพร้อมแล้ว ที่กำลังจะเปิดเครื่องแปลงร่างนะฮะ แล้วไอ้ยามข้างหลังก็บอกเด ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะมองไอ้เจ้าสองตัวเนี่ย เป็น Enderman <laughs> ไอ้นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องก็บอกว่ากำลังเปิด ในอีก3วินาทีเราก็บอกไม่ไม่ไม่อย่าทำนักวิทยาศาสตร์พูดว่า 2 จุด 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 1แล้วเราก็เรียกชื่อทั้งสองคนไม่อีกสองตัวชื่ออะไรวะแฟน มี ลูกของเราแล้วก็ภรรยาของเรานะฮะถูกเปลี่ยนเป็น Ender แหลกโอ้ยแหลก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  ควันขโมง ควันขโมง มันแหลกนะอ้าว อุ้ย เฮ้ยมัน ครอบครัวเรากลายเป็น Enderman ไปละแล้วเราก็พูดว่าไม่โอ้ดูดิ art มาก Enderman ตัวนี้เตี้ยกว่าด้วยนะฮะ art ว่ะเขาให้มันยืนจมบล็อก โอเคแล้วหลังจากนั้น1เดือนถัดมา เราก็อยู่ในห้องนี้กับ ภรรยาของเราแล้วก็ลูกของเรา <laughs> คนสร้างแบบเขาก็ art ดีนะก็คือเนี่ยยืนเต็มบล็อกใช่ไหมอันนี้ก็คือให้ยืนจมบล็อกอะไรเงี้ยเหมือนแบบลูกเราตัวเล็กอะไรเงี้ยแบบart มากนะฮะแล้วตอนนี้ โอ้มีด็อกเตอร์วิกอะไรด้วย ในของ ในกล่องโอเคมีไดอารี่นะฮะ โอเคฉันนั่งอยู่ในนี้ เป็นเวลา18วันหลังจากที่ลูกของฉันและภรรยาของฉันถูกเปลี่ยนเป็น monster แล้ว Herobrine ไม่รู้ว่า Enderman มันคิดอะไรอยู่ Enderman ก็คือ Overlord อะไรประมาณเนี้ยเหมือนหัวหน้าว่างั้นเถอะนะฮะแล้วตอนนี้ฉันก็ไม่สามารถช่วยพวกเขาได้ฉันรู้สึกถึงความล้มเหลว ผ่านเวลาไปอีก25วัน ฉันก็ ยัง ฉันทนเป็นนักโทษที่นี่ต่อไปไม่ไหวแล้วฉันจะต้อง ไปหา ฉันจะต้องหาวิธีช่วยเหลือลูกของฉันและภรรยาของฉันให้ได้ ติง ไม่รู้นะว่าไอ้เครื่องเปลี่ยนนั้นอ่ะมันสามารถเปลี่ยนจาก Enderman ให้กลับมาเป็นคนได้อีกครั้งหรือเปล่ามันจะเป็นจริงไหม มาถึงวันที่30 Herobrine Left Herobrine ได้ออก ไปจาก EDA แล้วกลับไปสู่โลกปกติเพื่อ ลักพาตัว Villager ประชาชนมาอีกอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งมันน่าจะ แย่อะไรประมาณเนี้ยคือมันแบบเขาต้องหาวิธีจัดการแล้ว อยู่เฉยๆไม่ได้แล้วนะฮะ นั่นก็คือลูกของเราตอนนี้เราอยู่ใน Adventure Mode นะฮะโอเคทำอะไรไม่ได้นะโอเคของในกล่องนี้ไม่มีนะฮะงั้นเราคงจะต้องออกทางส้วม <laughs> มั้งนะฮะ โอเคออกทางนี้ไม่ได้ ไม่ได้ดิได้ นี่ไงนี่ไง มันเขียนว่าอะไรเนี่ย Solitary Confinement Discharge ช่างมันเถอะ อ๋อต้องใช้กุญแจด้วยโอ้มีกุญแจห้องส้วมด้วยนะฮะอันนี้คือห้อง นะฮะห้องแลบซึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อเปิดได้มันเป็น trapdoor เนาะ ดร.วิกบอกโอ้ my goodness บอกว่าโอ้ยอย่าทำอะไรฉันนะฉันอยู่ข้างคุณนะ แล้วไอเนี่ยก็บอกว่าอยู่ข้างฉันงั้นเหรอ แล้วมันก็ตอบกลับมาว่า ทุกอย่างใช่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  ฉันรู้คุณเป็นใคร I know what they did แล้วฉันก็รู้เหมือนกันว่า พวกนั้นทำอะไรกับครอบครัวของคุณมันแย่มากๆฮีโร่บาย ทำสิ่งเดียวกันกับครอบครัวของฉันด้วยเช่นกันและตอนนี้ ไอ้ฮีโร่บายนั้นนะมันก็บังคับให้ฉันทำงานที่นี่นะฮะ แล้วเราก็ถามเขาว่าคุณเป็นหมอที่นี่เหรอ งั้นก็ น่าจะรู้สิว่าแบบไอ้เครื่องเนี้ยมันสามารถกลับเปลี่ยนจาก Enderman ให้เป็นคนใหม่อีกรอบนึงได้ไอ้ด็อกเตอร์นี่เขาก็บอกว่าใช่มันจะต้องมีเครื่องสร้างต้องสร้างยานะฮะ แต่ว่าฉันพยายามจะหามันแล้วแต่มันเข้าถึงไม่ได้อะไรเงี้ย ซึ่งมันมียาม อยู่อ่ะยามของไอ้ฮีโร่บายนั่นนะฮะแล้วก็ไอ้กกนกาวานกกน เอ๊ะต้องไปหาไอ้กกนนั่นแหละฮะผมจะเรียกมันว่ากกนนะฮะจากภาคหนึ่ง โอเคแล้วไอ้หมอนี้เขาก็บอกว่าถ้าฉันออกไปจากที่นี่ได้นะฮะฉันก็จะ เปลี่ยน <laughs> ก็คือถ้าฉันออกไปจากที่นี่ได้ก็คือฉันจะต้องไปเปลี่ยนครอบครัว ของฉันให้กลับเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็บอกใช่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 ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะโอ้ยข้อความมันจะคุยกันอยากไปถึงไหนเนี่ย <laughs> แล้วตอนนี้ก็มีทางออกอยู่ที่ห้องหลับแมวเลยล่ะห้องแลบหลักนะฮะ เพื่อกลับไปยังโลกปกตินะครับ แล้วตอนนี้ for my family ก็คือฉันจะทำสิ่งนี้เพื่อครอบครัวของฉัน แล้วก็ครอบครัวของคุณด้วยเช่นกันนะฮะ เราจะต้อง หยุดฮีโร่บายให้ได้แล้วกลับ ปรับอะไรวะ จับครอบครัวเราให้เป็นปกตินะฮะโอ้เนื่องจากไม่ได้อัดนานลิ้นพันลิ้นแข็งนะฮะ โอเค ช่วยพาฉันไปหาเขาได้ไหม ไอ้ด็อกเตอร์นี้ก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณไม่ควรออกจากห้องขังอะไรประมาณนี้ ถ้าสมมุติถูก ระบบเนี่ยมันถูกจับได้ว่า มันจะมีระบบตรวจความปลอดภัยอยู่อะไรประมาณเนี้ยน่าจะออกได้ยากอะไรประมาณนี้ นี่ไงเขาใช้กุญแจเพื่อออกไปด้านล่างห้องใต้ดินนี้นะฮะโอเค โอเค ให้รีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่ จะมีใครมาเจอนะฮะ มีของในกล่องด้วยอู้มีอาหารด้วยแหลมแมวมาก โอเคฮะ เฮ้ย ปุ่ม โอ้ โซน อันนี้เขาเรียกโซนฮะ โอเคฮะ ออกไปจากทางด้านล่างห้องใต้ดินเนาะ โอเค ใจ บล็อก A โอเค อะไรอีกเอ่ย is power shutdown ต้องใช้กุญแจ ยังไม่ถึงเวลาอันสมควร ไปก่อน ไปก่อน เฮ้ย เฮ้ย หุยหุยโจชอ๋อ อันนี้ลูกของเราเอง ตกใจ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ห้องขัง B อึบอึบอึบเจ๊เอ๋ไม่มีอะไร อาจารย์เอ๋ ผมไม่อ่านแล้วนะ ห้องหนึ่ง discharge แล้วนี่อะไรห้อง B ฮึบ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 เว้ย โอ้ อู้ โอ้ได้ชุดเกราะด้วย เอามา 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 ไม่ เอามา นั่นแหละ เอามา นั่นแหละ แบบนี้แหละ สุดยอด โชะเชะโชะโชะโอเค ได้ชุดแล้ว ไป แจ๊ะ ห้วย แจ๊ะ โอเค ทางปลอดภัย หรือเปล่าหวัดดี หวัดดี ไม่มียามนะ ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้คือพวกที่รอเปลี่ยน รอเปลี่ยนไปเป็น Enderman นะฮะ ไอ้พวกเนี้ย โอเค อู้ นี่ห้องขังหลักเหรอเนี่ย อู้ อารมณ์คล้ายๆกับ Minecraft Story Mode เลย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ อ้อ <laughs> ห้อง อันเนี้ย ความเสี่ยงสูงนะฮะ ระวังด้วย โอเค เราก็บอกแฟนของเราทั้งสองคนนี้บอก เราก็บอกลูกของเราแล้วบอกแฟนนี้บอกว่า ไม่รู้นะว่าคุณได้ยินหรือเปล่า แต่ฉันจะช่วยชีวิตคุณ ฉันสัญญา อ๋อนอ โอ้ย แล้วเราก็เดินกลับไป แสดงมันต้องมีทาง ไปสักทางหนึ่งเนาะ ที่ไม่ใช่ทางนี้ เอ๊ะงั้นเราต้องลงไปข้างล่างเอาลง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  ผมไม่รู้นะ มัวละ มัวละ เพราะว่าทางหลักมันออกไม่ได้อ่ะ งั้นลองไปทางนี้ดูสิชึบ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  ตรงนี้ไม่ได้ขึ้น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  อ้าวฮัลโหล อ้าว ไม่ใช่ห้องนี้นี่ <laughs> โอ้เดวินนั่นคุณหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ฉันคิดว่าคุณเป็นพี่ชายฉันไม่ใช่ ผิดห้องฮะ อ๋อยังไม่จบ คือพี่ชายของฉันเนี่ยเขาถูกจับได้ตอนเขากำลังหนีออกไปทางท่อระบายน้ำเนี่ยแหละและฉันก็ไม่ได้เห็นเขาอีก เป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วฉันกลัวจังเลยอยากรู้จังว่าพวกนั้นทำอะไรกับพี่ชายของฉัน ฮะแล้วนายกำลังพยายามหนีด้วยอย่างนั้นเหรอเราก็บอก ใช่ใช่ใช่เรากำลังพยายามหนีอยู่ช่วยบอกหน่อยสิว่า เขามีแผนหลบหนียังไง คือพี่ชายฉันก็ไม่ได้บอกอะไรกับฉันมากนะฮะแต่ เขาบอกว่าเขาจะปกป้องฉัน และตอนนี้ ไม่รู้ว่าพี่ชายของฉันเป็นไงบ้างนะแต่ถ้าเกิดเจอพี่ชายของฉันช่วยบอกพี่ชายของฉันด้วยว่าตอนนี้ฉันโอเคและปลอดภัยอยู่โอ้นี่ไงมีไดอารี่ของพี่ชายเขาด้วยโอเคเดี๋ยวลองอ่านไดอารี่ของพี่ชายคนนี้สิหนึ่ง ช่างแม่ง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  <laughs> ก็ เป็นไดอารี่ช่างมันอ่านไหมอ่านไหมล่ะ เจอ portal ออกไปข้างนอก แล้วก็ได้กุญแจมา แล้วก็ เจอห้องคือแบบเหมือนแบบเจอห้องนู่นเจอห้องนี่อะไรประมาณนี้นะฮะแต่เดี๋ยวเหมือนเราจะต้องไปที่ห้อง Override Power นั่นนะฮะห้องพลังงานว่างั้นเถอะแล้วก็ฉัน จะต้อง อ่านแป๊บหนึ่ง The puzzle is almost complete ฉัน ต้องอะไรกุญแจอะไรสักอย่างเกี่ยวกับห้องพลังงานนะฮะ Look at my อ๋อเนี่ยบอกว่าเหลือภารกิจสุดท้ายแล้วนะฮะ ซึ่งมันเป็นภารกิจที่อันตรายที่สุด น้องชายถ้าคุณได้เห็นสิ่งนี้ ถ้าสมมติคุณเห็นหนังสือเล่มนี้แสดงว่าฉันไม่สามารถทำสำเร็จได้ให้ไปหาออลิกในบล็อกดี ออลิกในบล็อกดีออลิกไข่วะไข่วะออลิกบล็อกดี นี่บล็อกอะไรเนี่ย A B แล้วบล็อก D อยู่ไหน โอ้น่าสงสารนะพี่ชายเขาไปเขาทำภารกิจไม่สำเร็จอะแย่จุงข้างบนนี้มีอะไรไหมท่อระบายน้ำนะฮะไหนขึ้นไปดูดิเจอใครไหมจ๊ะเอ๋หวัดดี โอ้ คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ไอ้ฉันจำคุณได้ ที่บูพอร์ตไงจำได้ไหม <laughs> อ๋อมาจากบูพอร์ตเหรออ๋องั้นคุณก็น่าจะรู้จักไอ้กกนสิเนาะ บูพอร์ตก็เมืองไอ้ที่กกนอยู่อะ ใช่ อ๋อ เขาไปเจอห้องอะไรลับในแมนชั่นของเขานะก็เลยโดนถูกจับมาที่นี่นะฮะไอ้กกนไหนนี่ทรยศ เพื่อนมนุษย์เยอะมากเลยนะเนี่ย มันน่าจะคุยจบแล้วเนาะโอเคฮะเราจะต้องไปอะไรสักอย่างนะฮะในห้องใต้ดินของกกนแมนชั่นนะฮะ บล็อก B ใช่ไหมฮะงั้นไม่ใช่งั้นเราต้องไปทำอะไรเกี่ยวกับห้องพลังงานก่อน มันห้องไหนอ่ะนี่กุญแจของอะไร East Wing Power Room Key East Wing Power Room Key ปิ้งปอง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  East Wing Power Room ปิดไฟฮะ โอเค ปิดไฟแล้วไงต่อ ปิดไฟแล้วไงต่อ อันนี้ห้อง A คือที่เราเพิ่งมา เราปิดไฟตรงนี้ไปแล้วอ่ะฮะแล้วไงต่ออ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ตรงนี้ก็เปิดใช่ พอตรงนี้เปิดแล้ววิ่งไปวิ่ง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 ปึ๊บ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  East Wing ไม่ เดี๋ยวนะ ด้านซ้าย East Wing อันนี้ West Wing อ๋อ <laughs> หลอน บล็อก A บล็อก B ทำไมพื้นมันแบบว่ามันระแวงเหมือนมันจะมีอะไร jump scare ออกมาเลย อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ Discharge Box C อ่ะก็คงต้องไปได้ไป C เนี่ยแหละจึ๊บ อ่ะไปดูก่อนซิมีอะไรบ้างจึ๊บขึ้นไปข้างบนนะฮะเงียบเงียบเงียบเปิดไม่ได้นะฮะเปิดไม่ได้ ข้างบนเปิดไม่ได้อ่ะก็คงไม่มีอะไรอ่ะ โอเค ไหนมานี่ชิ แวบข้างบนขึ้นได้ไหมฮะขึ้นไม่ได้นะฮะ เขาล็อกกุญแจไว้ขึ้นไม่ได้ ตรงนี้ล่ะขึ้นได้ไหม มีใยแมงมุมอยู่อู้ขึ้นได้ด้วยจึ๊บจึ๊บเอ้าสวัสดีฮะ อ้า แกทำให้คุณทำให้ฉันตกใจคุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ <laughs> แล้วก็อารมณ์แบบเราขึ้นมาจากท่อน้ำอะฮะ ฉันกำลังมองหากุญแจที่จะไปห้องควบคุม ข้างล่างอยู่แต่ฉันไม่รู้จะหาได้จากที่ไหนคุณรู้หรือเปล่า ไม่แต่ถ้าเกิดคุณโชคดีคุณอาจจะต้อง You might not need อ๋อคุณอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้คือฉันได้ยินอยู่ว่ามันมีอุโมงค์ ที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยมันไปถึงห้องนั้นโดยตรงเลยคือไม่ต้องใช้กุญแจว่างั้นเถอะซึ่งมันฝุ่นค่อนข้างเยอะนิดนึงแล้วก็แมงมุมเยอะไปหมดนะฮะ ก็มันอยู่ที่ใดที่หนึ่งในท่อน้ำนี้แหละ คือฉันไม่เคย ลองไปดูเหมือนกันนะฮะ คือฉันไม่กล้าที่จะไปว่างั้นเถอะอันนี้ก็บอกโอเคขอบคุณ I will see you if you can do it โอเคก็ ขอให้หลบหนีไปได้แล้วก็ช่วยบอกแล้วก็อย่าบอกใครเราว่าคุณเจอฉันนะฮะโอเค นี่ไงแมงมุมตรงนี้ไงที่เขาบอกว่าแมงมุมเยอะไปหมด อ้าวเอาเลยเว้ยอาวุธก็ไม่มีด้วยฮะตอนนี้ โอ้ โอเคไหนแมงมุมไหนแมงมุมแมงมุม โอ้ยแมงมุมอืด โอ้ยอืด อึ๊บอึ๊บอ๋อนี่ไง อ๋อนี่ไง อ๋อสุดยอด <laughs> เป็นอะไรที่แหลมเลิศมากโอเคฮะ ไม่ต้องไปด้านไหนอ่ะอ๋อนี่ Central Access ด้านนี้เนาะฮึบ ฮึบ ฮึบมองซ้ายมองขวาใช้กุญแจอีกแล้วกุญแจเยอะไปหมดเลย ห้องหนึ่งอันนี้ห้องยามเรา ยังไม่ถึงกับยามอันนี้อะไรเอ่ยห้องรูม ในห้องนี้มีอะไรดีเด่นบ้างไหม มีชุดนะฮะแล้วก็มีโซฟมีสบู่นี่ห้องอาบน้ำใช่ไหมเนี่ยอุ้ยเขินเก็บสบู่แป๊บ นี่ไงห้อง discharge block D ที่ว่าได้เขียนไว้ใน diary นะฮะก็เป็นอะไรที่น่าเศร้านะที่บอกว่าถ้าสมมุติคุณเห็นจดหมายนี้แสดงว่าฉันไม่ทำแสดงว่าฉันทำไม่สำเร็จให้ไปหา คนที่อยู่บล็อก D ฝ่ายออลิกออสลิก นะฮะน่าเศร้า อุตส่าห์หากุญแจเอาไว้ให้เราหลบหลีกหนี นะฮะอ้าวไม่ใช่ห้องนี้เว้ย แป๊บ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  แป๊บ นี่ไหนลองดูสิ ใช่ไหมไม่ใช่ฮะไม่ใช่ ประตูสุดท้ายละ เปิดได้ฮะเปิดได้ ฮะ เดวินนั่นคุณหรือเปล่าไม่ใช่นี่ไงฉันออลิกนะฮะ เราก็บอกไม่ฉันไม่ใช่ เดวินนั้นถูกจับไปแล้วนะฮะคือฉันมาตามคู่มือแผนการหลบหนีของเขานั่นแหละแล้วมันก็พาฉันมาหาคุณนั่นแหละโอ้ไม่ ดา วิน He was going to get us เขากำลังจะแบบมาช่วยเหลือเรา โอ้มันเป็นข่าวร้ายมากๆเราก็บอกว่าเฮ้ เดี๋ยวฉันพยายามจะพาทุกคนออกไปจากที่นี่ ซึ่งตอนเนี้ยฉันต้องการขอความช่วยเหลือจากคุณ คือตอนเนี้ย ยังมีกุญแจอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยใช่นี่ไงยังมีกุญแจอยู่เอาไว้เปิดสำหรับ Unity ห้อง2ในใต้ดินนั่นแหละ โอเค ในห้อง2นั้นมันจะ พาไปยังห้อง Discharge อารมณ์เหมือนแบบระบบปิดสวิตช์ไฟอะเนาะ ซึ่งพอหลังจากนั้นมันก็จะเปิดห้องแลบข้างล่าง หลังจากนั้นเสร็จแล้ว ให้ไปที่ห้องยามนะฮะ ห้วยเยอะไปไหนเนี่ย เอากินไปวันอ๋อให้ทุกแล้วก็ให้แบบไปเปิดห้องยามอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคฉันจะ พาทุกคนในบล็อกดีเนี่ยหนีไปนะฮะ โอเคฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดขอบคุณที่ช่วยเหลือนะ โอเค เฮ้ยไม่มีอะไรโอเคไปบล็อกดี ชึบชึบชึบ บางคนอาจจะไม่รู้เรื่องนะฮะอยู่ดีเหมือนแบบให้มามันคล้ายๆกับแมปปริศนาแหละที่ว่าจะต้องออกจากที่นี่นะฮะแต่ว่ามันคือเรื่องราวอันนี้ไม่ใช่ Unity 2นี่ Unity 2โอเค อ๋อนี่ไง เฮ้ นี่ไง discharge shut off โอเค เหมือนแบบมันจะปิดระบบน้ำไหลตรงนี้นะฮะโอเคและหลังจากนั้นเราก็สามารถเข้าไปในห้องของ อ๋อคือน้ำมันจะท่วมพอน้ำท่วมมันก็จะเหมือนแบบระบบไฟฟ้าอะไรเงี้ยแล้วประตูตัวเนี้ยมันก็จะเปิดนะฮะ โอเค main water ไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีอะไร เราคงยังไปตรงนู้นไม่ได้เนาะรู้สึกมันจะเหมือนแบบมันบิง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 อยู่เนาะเราไม่ควรไปเนาะตอนนี้เรามาที่ห้อง2ตัวนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ อ่าน อ่าน แล้วหลังจากนั้นก็คือไปที่ห้องยามได้ โอเคไหมพอไปห้องยาม อุ้ย ไปที่ห้องยาม อุ้ยยามมีเขาจับเราได้เร็วหรือเปล่า ห้องยามเท่านั้น Main Access Laboratory ตรงนี้ป่ะ เราต้องไปไหนเนี่ย อ๋อ นี่เลยชุดอาวุธครบครันแบบนี้ครบครันแบบนี้ใช่เลยใช่เลย คือคนนี้เลยต้องรอโอ้ยมีโล่ให้ด้วย ประมาณนี้เลย ใช่เลยโอ้ ด้วยความสงสัยฮะด้วยความสงสัยจริงๆนะฮะ โอ้ไม่ เพื่อนของเราโดนเล่นงานแล้วอยากรู้ว่าตัวนี้เป็นอะไรไปได้ไหมอ๋อแต่มัน ประตูมันก็ไม่เปิดอยู่ดีเนาะเราต้องรีบขึ้นไปข้างบนก่อน โปเตโต้ วิ่งแล้วฮะรู้สึกว่าซอมบี้เต็มข้างบนเราเลยโอเค พร้อมสู้ยังฮะพร้อมสู้แล้วเนาะไหนชิตรงนี้มีอะไรไหมนั่นมียาม เอ้ยเพื่อนเรากำลังโดนยามเล่นงานอยู่อ๋อ เฮ้ย Lab Discharge Key มันแปะได้บน Stone Lab Discharge Key มันข้างล่างป่ะ Lab Discharge Key แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ